นี่ค่ะเห็ดปวกสวีเดน นี่ เห็ดปวกสวีเดนหน้าตาจะเป็นแบบนี้ ดอกบานจะแบบนี้ นี่ดอกบาน ดอกนี้ได้ไหมอะ ดอกนี้ได้อยู่ค่ะ โอ้ย แก่แล้ว หนอนขึ้นแล้ว แต่เขาก็ได้อยู่ แย่งหนอนกินก่อน อุ้ย นี่ดอกเล็กๆ นู่น เดี๋ยว มือข้ามีด มีดข้ามือ
ใช่ไหมอะ
เนี่ยดอกเล็กอะ ใช่จ้ะ
ใช่ไหม
ใช่ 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 นี่จ้ะ 1000% จ้ะ นี่ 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 นี่เห็ดปวก แสดงว่ามันขึ้นรอบใหม่แล้วเนี่ย พูด นี่จะให้ดูดอกบาน เห็ดปวกเขาจะขึ้นเป็นกลุ่มค่ะ นี่ นี่ดอกบานเขาแบบนี้